เอาครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับเกม N B A Live อีกแล้วนะครับ โอเค เมื่อกี้ผมวอร์มไปรอบหนึ่งนะครับ ที่จริงก็จะอัดนะ แต่ แต่ แต่ผมไม่อัดเลยครับ ผมอาย ผมแพ้ยับเลยนะ โอเค เรามาเริ่มตานี้ดีกว่า โอ้ ตานี้ทีมผมได้เปรียบนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ งั้นเราไปเลย สามแต้ม สวย วอร์มมาตาหนึ่งก็คือผมจะวอร์มให้มันเข้าล็อกนะครับ พวกขิงไปเรื่อย เฮ้ย อย่านะ หลบยักษ์ใหญ่ จริงดิ โอเค ไม่เป็นไรครับผม สองแต้มไป โอ้โห นี่เล่นสาม สอง กระโดดได้ตรงเวลาเลย จับปั๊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 บ ตุ้ม เฮ้ยเฮ้ยเจ็ดแต้มต่อสองอ่ะ โอ้มอเลยครับ เฮ้ย โอ้โอ้ไปไหน เฮ้ย วิ่งเลย หยุดเว้ย เอ๊ะ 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 กระโดด ไม่เข้า รีเบา ตอนนี้ผมกับมันห่างกันห้าแต้ม ไม่ ไม่ใช่ เฮ้ย ไปไหน ชูเลยแล้วกัน เอ้ย อะไร นี่ ไม่เข้าหรอก อันนี้น่าจะเข้า ไม่ โอ้ มั้งเหรอ ห่างแค่สามแต้มแบบ อย่ามาทำอวดเก่ง ห่างตั้งสามหกแต้ม ห่างทั้งหกแต้ม เฮ้ย เฮ้ย ไม่ จริงดิ ห่างกันสามแต้มอะ เจอหมิงด้วยกัน เอ้ย ว่าง เมื่อกี้ไปทำได้ไงวะ Emperor Eye เฮ้ย ไอ้มิง ไอ้บิง ไอ้ ไม่ โอเค เอาจริง จริงจังอะ มา จุ๊บปั๊บปั๊บ ปิ้ว ดัง เฮ้ย ชนะอยู่แล้วอ่ะ เฮ้ยถ้ามันชุบสามแต้มตรงนี้ เสมอนะ ชนะ โคตรชนะเลย นี่ ชนะใสๆทุกคน โคตรเก่ง เก่งกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว โอ้ ไปอีกแมตช์หนึ่งครับ แมตช์สุดท้ายของวันนี้นะ ผมก็จะไป อ่า ตั้งแต่คลิปนี้ผมจะเริ่มตัดคลิปแล้วนะครับ เพราะว่าไอ้ห้าคลิปหกคลิปที่ผ่านมาน่ะ ผมเอามา ผม ผมเอามาลงแบบยังไงอะ ดูกระแสตอบรับเฉยๆ เดี๋ยว ก็ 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 ก็กระแสตอบรับนะ ก็ เอ่อ ไม่เอาไม่เอาดีกว่า โอเคครับ เรามาเริ่มตาสองนะ ฮึบส่งลูกว่ะ ฮึว่าง ปิ้ว จับส่งแล้วยิง เฮ้ย ไม่ เฮ้ย อะไรวะ อยู่หลุดไปเฉย พับ เอา นึกว่ายิงเข้า ดังมาเดดังกิ้งไงครับ ไปไป เฮ้ย หลุดซ้าย หลุดขวา มามามา หลบ ปับ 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 เฮ้ย ไม่ จุด ชุด ป้องกันได้ อ๋อ ป้องกันได้เหรอครับ อันนี้มันเอาเอาสามแต้ม เอาผิด ผิด มิง ทำอะไร อ้าว แขนยาวกว่าไง โถ อืมอืมอืม จุ๊บ อ้าว ไม่มีใครหยุดผมได้หรอกครับ ถ้าผมเล่นตัวนี้อะนะ เฮ้ยจับ นี่ นี่ไง นี่ไง โคตรเลย อ่ะ โคตรเท่ อึ๊บ เอ้ย ไม่ ซ้ายขวาซ้าย อ้าว ไม่เข้าอ่ะ เอา หมิง อย่างชอบหมิง อ้อ สวย ปุ๊บ M I N G มันอ่านว่าหมิงใช่ไหม ให้ผมเรียนภาษาอังกฤษมาผมรู้นะ เรียนถามว่าเรียนกับใคร เรียนกับพี่ครับ พี่เป็นคนสอน กี่เสียงหมานะ ไม่ไม่รู้ในคลิปจะได้ยินหรือเปล่า แต่ที่รู้คือผมนำโด่งเลย อ่า ผมนำประมาณกี่แต้มวะเนี่ย ประมาณห้าแต้มนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีไหมก็ดีอยู่แล้วดิ ตัดบอลได้วะ <laughs> เอ่อ ส่งให้ใคร อยากจะรู้จริงๆเลย อ้าว จริงดิ ตาม เกมอะไรฮะ ห่างกันแค่สามแต้มกลัว เอ้ย ห่างกันตั้งสามแต้มกลัวอะไรวะ ห่างกันหกแต้มอะ โคตรเก่ง เฮ้ย ไม่ เฮ้ย เอ้ย สวย ชาร์ป มา ปิดด้วยตัวนี้เนี่ยแหละมา ศูนย์จุดแปดวิจะทำอะไรได้ ไม่มีทางลงหรอกเห็นไหม <sighs> ชนะว่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ ชนะอยู่แล้ว เออ ล่ะ โอเคนะคะมันคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ งั้น ผมเอาไว้แค่นี้นะครับ วันผมไปนะครับ เอ่อ คลิปผมมาทุกวัน วันนี้วันอะไรวะ วันนี้วันเสาร์ โอเค คลิปมาผม มาทุกวัน อังคารพฤหัสเสาร์นะครับ ก็ เจอกันอีกทีวันอังคารนะครับงั้นผมไปละ บาย